ไม่ยอมศรัทธาต่อวันกิยามะฮ์เพราะว่ายังอยากจะทำอะไรบางอย่างในโลกดุนยา ตามใจตัวเองเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ศรัทธาต่อวันกิยามะฮ์ปุ๊บทำตามใจตัวเองได้ไหม ไม่ได้ละ จะกินนี้อ่ะต้องนึกถึงแล้วว่ากินนี้ลงไปวันอาคิเราะห์จะเจอกับอะไร จะจะใส่เสื้อผ้าแบบนี้ได้ไหมในดุนยาสำหรับคนที่ไม่มีวันอาคิเราะห์นี่จะกินอะไรก็ได้ นะอยากจะกินอะไรก็กินได้หมดไม่มีข้อจำกัดในการกินสำหรับคนที่ไม่มีวันอาคิเราะห์ อยากจะกินสัตว์ประเภทไหนอยากจะกินอะไรอยากจะกินน้ำแบบไหนในโลกนี้เอาหมดเลย ซัดให้หมดเลยนี่คนไม่มีอาคิเราะห์แต่พอมีอาคิเราะห์ปุ๊บอ่าเข้าไปในเซเว่นปุ๊บ ฮาลาลไหมฮาลาลไหมกินได้ไหมกินได้ไหม มันคนละแบบกันเลยชีวิตคนละแบบกันเลยคนที่มีอาคิเราะห์กับคนที่ไม่มีอาคิเราะห์ จะใส่เสื้อผ้าก็เหมือนกันอ่าใส่เสื้อผ้าแบบนี้ได้ไหม นะตะลงตรงเตงเนี่ยห้อยนี่มันเหมือนกัน เห็นไหมพวกฝรั่งที่มันขับรถ ตามถนนบ้านเราบางทีมันก็ไม่ได้ใส่อะไรใส่เฉพาะ ตัวเดียวนะ ขี่รถเนี่ย คือถ้าไม่มีอาคิเราะห์คุณจะใส่อะไรก็ได้หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้แต่สำหรับคนที่มีอาคิเราะห์ปุ๊บอาจจะใส่อะไร ต้องนึกถึงแล้วว่า อาคิเราะห์มันจะเป็นยังไง จะทำอะไรนี่เรื่องเล็กๆแล้วนับภาษาอะไรกับเรื่องใหญ่ๆจะพูดอะไรออกมาจะทำอะไรออกมาคนที่มีอาคิเราะห์เนี่ยโอ้โหจะชั่งก่อนหมดละเอียดถี่ยิบ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เคยสนุกเคยสบายเคยทำตามใจทุกอย่างมาในโลกดุนยาเนี่ยเวลาที่เขาจะศรัทธาว่ามีนรกมีสวรรค์เนี่ยโอ้โหเขาคิดหนักนะ จะศรัทธาดีไหม จะเชื่อดีไหมเพราะเพื่อเชื่อเมื่อไหร่ปุ๊บ ต้องอยู่แบบใหม่ละ ชีวิตเขาจะต้องอยู่แบบใหม่จะต้องเปลี่ยนทุกอย่างที่ผ่านมาในอดีตทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะสองท่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอินนามาตูอาดูนะละซาดิก วะอินนัดดีนะละวากิดูเหมือนสองอายัดง่ายๆต้องศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์แต่เวลาทำจริงๆเหนื่อยไหม หมายความว่าลำบากแค่ไหน ที่เราจะยักกินต่อวันอาคิเราะห์แม้กระทั่งอย่าพูดแต่อย่าว่าแต่บรรดาคนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเอาพวกเราเนี่ย บางทีพวกเราก็ยังยึดติดอยู่กับดุนยา เรายังไม่สามารถที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์กับอาคิเราะห์ได้ชีวิตของเรา บางเรื่องบางอย่างเวลาที่เราเกิดปัญหากับตัวเองเนี่ย เราก็ตีโพยตีพาย